ครับน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิทยาศาสตร์ เราได้ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับลมฟ้าอากาศกันมาพอสมควรแล้ว วันนี้เราจะมาศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการเกิดลมกันนะครับ และคาบนี้ก็มีการทดลองสนุกๆรอน้องๆอยู่ด้วยแหละครับ แต่ว่าการเกิดลมนั้นจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของความดันอากาศ ดังนั้นก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนคาบนี้ เราไปทบทวนเรื่องของความดันอากาศกันก่อนนะครับ น้องๆครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนเรื่องการเกิดลมกัน น้องๆทราบไหมครับ ว่าลมมีรูปร่างหน้าตาอย่างไร มีใครเคยเห็นลมบ้างหรือเปล่า ยังไม่มีน้องๆคนไหนเคยเห็นลมกันใช่ไหมล่ะครับ ถูกต้องแล้วแหละครับ เราไม่สามารถมองเห็นลมได้ แต่เราสามารถสังเกตลมได้จากวัตถุต่างๆที่เคลื่อนไหวตามแรงลมอย่างเช่น ต้นหญ้าไหวเอนตามแรงลม หรือว่าวที่ลอยตัวเคลื่อนไหวตามแรงลมอยู่บนท้องฟ้าเป็นต้นครับ เอาล่ะครับน้องๆ ถึงเวลาที่เราจะมาเข้าสู่บทเรียนกันแล้ว วันนี้เจมจะมารับอาสาพาน้องๆไปหาคำตอบเกี่ยวกับการเกิดลมนะครับ รู้สึกว่าเขาจะชวนพี่นักอุตุนิยมวิทยาไปเที่ยวทะเลซะด้วย ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปพบกับเจมเลยดีกว่า
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะออกเดินทางไปตามหาที่มาและความหมายของลมครับ เพื่อนๆพร้อมที่จะออกเดินทางไปกับผมแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเช่นนั้นเราไปหาคำตอบกันเลยดีกว่าครับ
เจมส์นึกยังไงเนี่ยถึงชวนพี่มาเที่ยวทะเลล่ะ
ผมอยากมาตามหาที่มาและความหมายของลมครับ เลยนึกถึงทะเลเพราะผมเห็นว่าที่เนี่ยมีลมเย็นๆพัดอยู่ตลอดเลย
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเจมส์รู้หรือเปล่าล่ะว่าลมคืออะไรและเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ผมคิดว่าลมคืออากาศที่อยู่รอบตัวเราครับ
ใช่เจมส์แต่ยังไม่ถูกสักทีเดียวนะ เพราะลมคืออากาศที่มีการเคลื่อนที่จากบริเวณหนึ่งไปสู่อีกบริเวณหนึ่ง โดยการเคลื่อนที่นั้นไม่จำเป็นต้องมีทิศทางที่แน่นอน
ถ้าเช่นนั้นลมก็เกิดมาจากการเคลื่อนที่ของอากาศนะสิครับ
ถูกต้องแล้วล่ะเจมส์เก่งมากๆเลย
เอ๊ะ แต่ผมไม่เข้าใจว่าแล้วอากาศเคลื่อนที่ได้ยังไงครับ
อากาศเคลื่อนที่ได้นั้นเกิดจากอุณหภูมิที่แตกต่างกันระหว่างสองบริเวณ ซึ่งบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงนั้น จะมีความกดอากาศต่ำ อากาศก็จะเกิดการขยายตัวแล้วลอยสูงขึ้น บริเวณใกล้เคียงที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า และมีความกดอากาศสูงจะเคลื่อนตัวเข้ามาแทนที่อากาศที่ลอยหายไป เราเรียกการเคลื่อนที่นี้ว่าลมยังไงล่ะเจมส์ น้องๆครับ ถ้าหากสองบริเวณมีอุณหภูมิความกดอากาศที่แตกต่างกันมากๆ ลมจะพัดแรงขึ้น หากลมพัดแรงมากขึ้น ก็จะเกิดเป็นพายุขึ้นมาได้นะครับ
อ๋อ ในที่สุดผมก็ทราบความหมายและที่มาของลมสักที
แล้วเจมส์ยังมีเรื่องสงสัยเกี่ยวกับลมอยากถามพี่อีกไหมล่ะ
มีครับ ผมเคยได้ยินมาว่าชาวประมงอาศัยลมบกลมทะเลในการออกเรือหาปลา ผมอยากรู้ว่าลมบกลมทะเลอะคืออะไร แล้วไปเกี่ยวกับการออกเรือหาปลาของชาวประมงได้ยังไงครับ
ลมบกลมทะเลก็คือปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างหนึ่งของการเกิดลมน่ะ ในเวลากลางคืน อากาศบริเวณบนบกจะเย็นกว่าอากาศบริเวณพื้นน้ำ เพราะดินคายความร้อนออกมาได้เร็วกว่า อากาศจึงเคลื่อนที่จากชายฝั่งออกสู่ทะเล เราจะเรียกการเคลื่อนที่นี้ว่าลมบก ส่วนในเวลากลางวัน อากาศบริเวณบนบกจะร้อนกว่าบริเวณพื้นน้ำ เพราะดินดูดความร้อนได้มากกว่า อากาศจึงเคลื่อนที่จากพื้นน้ำเข้าสู่ชายฝั่ง เราจะเรียกการเคลื่อนที่นี้ว่าลมทะเลนั่นเอง
แล้วมันเกี่ยวข้องกับการออกเดินเรือหาปลาของชาวประมงยังไงอะครับ
ชาวประมงเขาจะออกหาปลาเวลากลางคืนไง อาศัยลมบกที่พัดจากชายฝั่งออกสู่ทะเล ช่วยในการพัดเรือออกทะเล และอาศัยลมทะเลช่วยพัดเรือกลับเข้าฝั่งในเวลากลางวัน ลมบกลมทะเลช่วยทุ่นแรงในการเดินเรือของชาวประมงได้มากทีเดียวล่ะ
ว้าว เยี่ยมไปเลย วันนี้ผมได้รับความรู้เรื่องลมเยอะเลยอะ